มีคุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สี่ กรมประชาสัมพันธ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโลวัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อ น้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ ตรงกับเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หก สิบแปด เอาเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่ เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกัน ก็ถือว่าห่างหาย กันไปหลายวันพอสมควรเหมือนกันโยม เพราะว่าก่อนหน้านี้ดังที่เคยแจ้งให้ญาติโยมได้ทราบว่าเดินทาง นะออกต่างจังหวัด เมื่อเดินทางออกต่างจังหวัดนั้น นะก็ ไปทำภารกิจ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลกันมา ก็คือนำของ ที่ได้รับบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ญาติโยมทั้งหลายได้บริจาคมานั้นนำไปมอบเป็นกำลังใจ ให้กับญาติโยมทั้งหลายชาวหาดใหญ่ นะแล้วก็ จังหวัดสงขลาเนาะ นอกเหนือจากจะมอบให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาแล้วก็ยังมีโอกาส ได้นำมอบให้กับญาติโยมชาวจังหวัดสตูล อำเภอละงู ของจังหวัดสตูลด้วย เรียกว่าเดินทางกันมาราธอนเลยโยม นะ เมื่อใจต้องการจะช่วยเหลือเนี่ย จังหวัดสตูลก็แค่ปากซอยโยม คำเปรียบเปรย คือในขณะที่เราตั้งใจ มุ่งมั่น ที่อยากจะส่งมอบกำลังใจผ่านสิ่งของ ให้กับญาติโยมทางใต้ที่ประสบอุทกภัย เมื่อเราตั้งใจแล้วก็เต็มใจแล้วเนี่ยโยม เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ ญาติโยมทั้งหลาย เดินทางไกล เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย และอย่างที่บอกว่านอกเหนือจากหาดใหญ่แล้วเนี่ย ที่อำเภอละงู นะถามว่าประสบอุทกภัยไหมก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน แต่ นะมีแต่ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวเหมือนที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นที่หาดใหญ่ เพราะหาดใหญ่นั้นถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เมื่อใดที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ไม่ว่าที่ไหนก็ตามโยมถ้าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยข่าวก็จะประโคมข่าว ลงข่าวกันแทบทุกช่องนั่นแหละ นะ แต่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนั้นไม่ได้ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ แต่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยไม่น้อยไปกว่า ทางหาดใหญ่โยม ก็เลยมีโอกาสได้นำสิ่งของไปมอบให้ นะข้าวสารก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสักเจ็ดร้อยถุง ถุงละห้ากิโลกรัม โยม น่าจะประมาณสักเจ็ดร้อยถุง เอาใส่รถสิบล้อพ่วงไป จะบอกว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางที่ผ่านมาจาก สุโขทัยปลายทางอำเภอละงูจังหวัดสตูล แต่ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อเสร็จจากจังหวัดสตูลอาตมาก็ย้อนกลับขึ้นมา แล้วก็มุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน โยม มุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน เพราะว่าในใจหนึ่งลึกๆเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยซื้อข้าวซื้อของให้กับศูนย์อพยพ ดูแลพี่น้องทางภาคอีสานด้วยในขณะที่ออกจากวัดไปแล้วเนี่ยก็ตั้งใจว่าขากลับ จะแวะไปทางภาคอีสานเพื่อดูแล นะพี่น้องทางภาคอีสานที่เป็นศูนย์อพยพ นะดีว่ามีเครือข่ายอยู่ทางภาคอีสาน นะก็คือเครือข่ายพระอาจารย์น้ำนะท่านพระอาจารย์บุญชู ท่านเปิดวัดเป็นศูนย์อพยพเนี่ยห่างจากชายแดนประมาณห้าสิบกิโลโยม ท่านบอกว่าตอนที่ รบกันใหม่ๆเนี่ยห่างถึงห้าสิบกิโลแต่ได้ยินเสียง ปืนเสียงระเบิดเนี่ยปืนใหญ่นะ บอกชัดเจนเลยว่างั้น เสียงตุ้มตั้มตลอดเลยท่านว่างั้น นะชาวบ้านก็อพยพจากพื้นที่ ชายแดนเนี่ยมาพักที่วัดเนี่ยประมาณสักห้าสิบกิโลโยมระยะห่าง นะท่านบอกว่าเป็นชายแดนที่ใกล้ที่สุดเลย หมายถึงที่พักเนี่ย เป็นศูนย์อพยพที่ใกล้ชายแดนที่สุดนะห้าสิบกิโล โยม เลยมีโอกาสเนี่ยชวนญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามผ่าน เฟซบุ๊ก นี่ถือว่ามาเล่าย้อนหลังให้โยมฟังก่อนเนาะหลังจากหายไปหลายวันทางสวทสุโขทัย นะญาติโยมที่ฟังวิทยุสวทสุโขทัยก็ จะได้เข้าใจว่าจะมาไปทำอะไรมาบ้าง นะเมื่อหลังจากที่ได้ฟังจากที่ท่านพระอาจารย์บุญชู นะวัดป่า พรหมนิมิตร ท่านอธิบายให้ฟังเล่าให้ฟังแล้วท่านต้องรับผิดชอบดูแลผู้อพยพเนี่ย เฉพาะที่ศูนย์ของท่านเนี่ยเกือบสามร้อยชีวิต นะวันที่อาตมาไปเหมือนจะประมาณสองร้อยเจ็ดสิบชีวิต แล้วก็จะมาเพิ่มอีก อีกเยอะเลยโยม นะ ท่านก็ต้องดูแลอาหารการกินเนี่ยสามมื้อ โยม ช่วยดูแลอาหารการกินเนี่ยสามมื้อ ซึ่งเป็นภาระที่หนักหน่วงเอาการเหมือนกันโยม สำหรับท่านนะพอจังหวะเราไปเนี่ย ท่านพูดยังไงรู้ไหมโยม ท่านบอกว่าพระอาจารย์ ที่พระอาจารย์มาเนี่ยตั้งแต่เปิดศูนย์อพยพมาตั้งแต่คนมาอยู่ที่วัดเนี่ย ถ้าพูดถึงคณะสงฆ์นี่นะ พระอาจารย์เป็น กลุ่มแรกเป็นกลุ่มแรก เป็นคณะแรกเลยที่นึกถึงแล้วก็ซื้อข้าวสาร ซื้ออาหารในต่างๆขนมนมเนยเนี่ยเข้ามา บริจาคที่นะที่ศูนย์ของท่านพระอาจารย์บุญชู นะวัดป่าพรหมนิมิตรจังหวัดศรีสะเกษโยม นั่นคือสิ่งที่พระอาจารย์บุญชูท่านกล่าว นะท่านแบกรับภาระไว้ หนักหน่วงพอสมควรญาติโยมทั้งหลาย แต่ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านว่าสิ่งที่ท่านทำทั้งหลายทั้งปวงณปัจจุบันเนี่ย ท่านอยู่ทำงานให้กับพระศาสนาอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นแล้วเนี่ยอาตมาจึงมีโอกาสได้ มีส่วนร่วมในบุญทานการกุศลเล็กๆเนี่ยกับท่านพระอาจารย์บุญชูวัดป่าพรหมนิมิตรจังหวัดศรีสะเกษญาติโยมทั้งหลาย และไม่ใช่แค่อาตมาร่วมเพียงอย่างเดียว นะครั้นชวนญาติโยมทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพข้าวสารเดิมทีจะทำแค่สิบกระสอบ แต่พอมองเห็นผู้คนที่อยู่ในวัดที่อาจารย์ท่านเปิด ศูนย์อพยพเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนใจใน ในบัดดลโยมเปลี่ยนใจแบบฉับพลัน จากที่ตั้งใจจะทำเพียงสิบกระสอบก็ขยับเป็นยี่สิบกระสอบ นะเมื่อได้เห็นความตั้งใจเห็นสถานการณ์ตรงนั้น แล้วท่านพระอาจารย์ท่านก็ทุ่มเททุกอย่างโยมที่จะดูแลญาติโยมทั้งหลาย เนี่ยเป็นภาพที่งดงาม ญาติโยมทั้งหลาย คือในยามที่บ้านเมืองสงบสุข นะเราอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมทั้งหลายก็ ดูแลวัดวาอาราม นะให้พระสงฆ์องค์เณรท่านอยู่อย่างสัปปายะ แต่เมื่อคราวถึงคราวที่วิกฤตญาติโยมทั้งหลายเดือดร้อน พระเณรทั้งหลายทั้งปวง นะที่พอจะ มีศักยภาพ และที่สำคัญคือใจต้องกว้างและใหญ่ด้วยโยม ก็ทำหน้าที่ในการตอบแทนฆราวาสญาติโยม นะเหมือนอย่างท่านพระอาจารย์บุญชู วัดป่าพรหมนิมิตรจังหวัดศรีสะเกษเป็นต้น เปิดรั้ววัดตนเองให้ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่ เข้ามาอิงอาศัยใต้ใบโพโยม นะร่มโพร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา อันนี้จึงเป็นสิ่งที่น่ายกย่องอย่างยิ่ง ญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยอาตมาก็จึงมีโอกาสอย่างที่บอกว่าได้มีส่วนร่วมเพียงเล็กน้อย กับท่านพระอาจารย์ที่มีจิตที่ประกอบด้วยความเมตตาอยู่ในหัวใจของท่านอยู่แล้ว โยมลองคิดดูว่าตอนที่ อาตมาออกมาจากกุฏิเนี่ย คือหลังจากที่ ได้มีโอกาสไปวัดป่าพรหมนิมิตรจังหวัดศรีสะเกษแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเดินทางไป สวนพระพุทธบูชาป่าเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุบลราชธานี แต่จริงๆแล้วตอนแรกเลยไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ไป นะเพราะว่าเดิมทีตั้งใจไปใต้อย่างเดียวเสียดายโยมบางท่านจะฝากทองคำไปหล่อพระก็ไม่ได้ฝากไป เพราะอาตมาไม่คิดว่าตัวเองจะได้ไป ในตอนแรกเลยนะ แต่ตอนหลังนึกถึงศูนย์อพยพต่างๆก็เลยเออ อย่างน้อยขอให้เราได้มีส่วนร่วมบ้างในการดูแลบ้างตรงไหนก็ได้ นะขอให้เราได้มีส่วนร่วมซื้อข้าวซื้อของไปดูแล นะญาติโยมทั้งหลายตามศูนย์อพยพต่างๆบ้างแต่จังหวะดีว่า ได้มีโอกาสพูดคุย นะผ่านข้อความจากพระอาจารย์น้ำ นะท่านก็ชี้เป้ามาตรงนี้ นะก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วม ถึงบอกว่าพอได้มีโอกาสหลังจากที่เรามอบของให้ศูนย์อพยพแล้ว โยมก็ ก็หลายถ้าคิดเป็นมูลค่าในหลาย หลายเหมือนกันโยม นะคิดเป็นมูลค่าเนี่ยหลายเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นตรงนั้น ประเด็นตรงที่ว่าน่ายกย่องที่สุดก็คือญาติโยมทั้งหลายได้มีส่วนร่วมช่วยกันเพราะว่า บางท่านเนี่ยใช้ Facebook นะติดตามอาตมาผ่าน Facebook เมื่อใช้ Facebook ติดตามอาตมาผ่าน Facebook เนี่ยเมื่ออาตมาจะทำสิ่งใดหรือตรงไหนอย่างไรเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็พร้อมที่จะช่วยกัน วันนั้นข้าวสารยี่สิบกระสอบเนี่ยมีเจ้าภาพหมดเลยโยม นะมีเจ้าภาพหมดเลย แล้วก็มีส่วนต่างด้วยนะคำว่าส่วนต่างคือมีญาติโยมทั้งหลายถวาย นะแต่ว่าไข่เนี่ยเจ้าภาพน่าจะไม่ครบ แต่เจ้าภาพไม่ครบก็สามารถนำปัจจัยที่เป็นส่วนต่างของข้าวสารเนี่ย เอามาสมทบ ในการซื้อไข่จำนวนหนึ่งร้อยแผง ที่มอบให้ในวันนั้นยังมีขนมนมเนยต่างๆโยมทั้งขนมเด็กขนมผู้ใหญ่ แหมยิ่งตอนที่อาจารย์ท่านบอกว่า อาจารย์มหา เอาส้ม ไปแจกผู้อพยพสัก สัก คนละลูกไหม ท่านใช้คำนี้โยม คือมื้อเย็นนี้แจกส้ม ให้ผู้อพยพสักคนละลูกไหมอย่างน้อย ก็ได้มีผลไม้ทานเป็นส้มสักลูกหนึ่ง นะประมาณสักสี่ร้อยลูกโยม ประมาณสักสี่ร้อยลูกโอ้โหฟังแล้วก็ คือมันจับใจนะ พอฟังแล้วก็นึกถึงผู้อพยพโยม อย่างอาตมาฉันส้มบางทีอาตมาฉันสองลูกสามลูกด้วยซ้ำไป เวลาอยู่ที่วัดเนี่ย แต่พอนึกถึงผู้อพยพที่เป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ย ท่านอาจารย์บุญชูท่านบอกว่ามอบส้มให้กับผู้อพยพคนละลูกดีไหมท่านมหาเป็นอาหารมื้อเย็นเนี่ยหลังอาหาร นะวันนี้อย่างน้อยผู้อพยพก็จะได้มีส้มทาน ท่านบอกสี่ร้อยลูกอาตมาก็เลยชั่งกิโลเลย โยม นะ ว่าสี่ร้อยลูกหนึ่งกิโลมีส้มกี่ลูกแล้วก็คิดเฉลี่ยเผื่อไว้เพราะว่าเดิมทีต้องชั่งเพราะว่า เราไม่รู้ว่าปัจจัยเราที่เตรียมไปมันจะมากน้อยเพียงใดมันจะมีเพียงพอไหม ต้องขยับขึ้นไป นะสุดท้ายแล้วในแผงที่เขาวางไว้ เดิมทีจะใช้เพียงสี่ร้อยลูกแต่สุดท้ายน่าจะได้เป็นเท่าตัว คำนวณเงินแล้วเราสามารถซื้อได้ ก็เลยขยายส้มอีกเป็นเท่าตัว นะเสร็จแล้วก็ซื้อขนมก๊อบแก๊บนะ เยอะอยู่เหมือนกันโยม นะท่านพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า เออมันมีขนมปังปี๊บนะปี๊บหนึ่งสักสี่ร้อยสามสิบ สามร้อยแปดสิบประมาณเนี้ย นะตั้งวางอยู่ อาตมาก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าอยากซื้อขนมไปแจกเด็กๆเห็นมีเด็กๆเยอะเลย เสร็จท่านพระอาจารย์ก็บอกว่าเอาขนมปังปี๊บไหม ไปแบ่งให้เด็กๆเราก็เลยบอกท่านว่า จริงๆอยากได้ขนมก๊อบแก๊บที่เป็นซองๆมันแจกง่ายดีให้กับเด็กๆแต่ นะก็เอาขนมปังปี๊บด้วยก็ได้ นะท่านพระอาจารย์ก็บอกว่า คนแก่หรือคนสูงอายุเนี่ย ไม่ค่อยได้กินขนมโยมเพราะว่าเราจะนึกถึงแต่เด็กใช่ไหม พอนึกถึงผู้สูงอายุเนี่ยเขาไม่ค่อยได้กินขนมอาตมาก็เลยบอกว่านั้นเอาขนมปังปี๊บที่เป็นตั้งปี๊บใหญ่เห็นมีตั้งอยู่ประมาณหกปี๊บอะ ก็เลยบอกนั้นเอาขนมปังปี๊บนี่หมดเลยหกปี๊บปี๊บใหญ่เนี่ย นิมนต์พระอาจารย์เป็นธุระในการแจกให้พระอาจารย์บริหารจัดการได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระอาจารย์ นะข้าวของทุกอย่างที่ซื้อยกให้หมดเลย นะให้อาจารย์บริหารจัดการเองได้เลย นะข้าวก็ซื้อทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า นะท่านพระอาจารย์ท่านก็ยังบอกว่า ข้าวที่ที่เราได้มีโอกาสถวาย นะที่ศูนย์อพยพเนี่ย ในวันถัดมาเนี่ยจะมีการเททองหล่อพระโยม จะมีการเททองหล่อพระอีกวันสองวันถัดมาจะมีการเททองหล่อพระ ท่านพระอาจารย์บอกว่าท่าน รับ เป็นเจ้าภาพโรงทานไว้ส่วนหนึ่ง นะท่านก็บอกว่า ข้าวสารที่ถวายมาส่วนหนึ่งขอ ขอเอาไปหุงเพื่อแจกโรงทานเอาไปงานหล่อพระทองคำ โหอาตมาได้ฟังอาตมาปลื้มใจมากโยม เพราะอย่างน้อยในงานที่ท่านแจกโรงทานเนี่ย มันก็มีทานที่เราได้ถวายกับท่านพระอาจารย์บุญชูไว้ แล้วก็ยังได้ต่อยอดเอาไปแจกที่โรงทานงานเททองหล่อพระทองคำ คือได้ฟังแล้วก็ปลื้มใจ ครั้นพอเมื่ออาตมาได้ไปสวน พระพุทธบูชาป่าเฉลิมพระเกียรติ ที่ตำบลเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ก็ชวนญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสร่วม คือพอเราเห็นแล้วเนี่ย คือไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาแต่พอได้มาแล้วไม่มีอะไรร่วมกับเขาเลยโยม นะ มีปัจจัยที่พอจะ เขาเรียกอะไรอะจะแบ่งปันได้เพราะว่าเรายังต้องเดินทางต้องดูแลพระเณรที่ไปด้วยอีก ก็เลยเอาปัจจัยส่วนหนึ่งแล้วก็ชวนญาติโยมทั้งหลาย ร่วมบริจาคซื้อทองคำ โยม เป็นทองคำแท่ง แท่งละหนึ่งสลึงก็คือสองสลึงนั่นแหละ สองแท่งมันตก สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ยังได้มีโอกาสซื้อทองคำแท่งเนี่ยสองสลึงโยม เอาไปร่วมหล่อพระทองคำกับเขา ครั้นได้มีโอกาสร่วมพระทองคำแล้วเนี่ย ก็ยังมีโอกาสได้แจกทานข้าวสารด้วยนะ เจ้าเจ้าภาพที่เป็นประธานอุปถัมภ์ก็คือโยมนโมโพธิญาณเนี่ยเป็นคนพิษณุโลกนะโยม ท่านหอบข้าวสารเป็นคันรถเลยเอาไปแจกคนที่มาร่วมงานเททองหล่อพระพุทธรูปทองคำ น้ำหนักสองกิโล โยม ปรากฏว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็ได้รับข้าวสารกันทั่วหน้าเลย วันแรกที่อาตมาได้มีโอกาสเททองหล่อพระทองคำวันที่สองเขาหล่อยอดเจดีย์แต่ว่าอาตมาไม่ได้อยู่แล้ววันที่สอง เขาแจกข้าวสารสองวันติดเลยโยม แล้วที่อย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ปลื้มใจวันนี้ไม่มีคติธรรมอะไรมากมายเนอะต้องบอกโยมเหมือนว่าเราหายไปนาน ก็เลยถือโอกาสมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้โยมฟังผ่านวิทยุของสวท สุโขทัยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัยนี้แหละ โยมจะได้ปลื้มใจไปกับอาตมาภาพด้วยว่าอาตมาหายไปทำอะไรมา คืออาตมาภาพก็ยังมีโอกาสได้แจกข้าวสาร คือตอนอยู่ที่วัดเราเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสแจกข้าวสารตลอดอยู่แล้ว นะข้าวสารไม่เคยหมดไปจากวัดสวรรคาราม นะอาตมาจะเติมเต็มไว้เสมอ เพื่อแบ่งปันเพื่อดูแลกัน ปรากฏว่าเมื่อไปถึงที่นู่นโยม นะ ก็ยังได้มีโอกาสนะท่านพระอาจารย์น้ำก็ดีโยมนโมโพธิญาณก็ดี ก็ยังมีโอกาสแบ่งปันให้อาตมาได้มีโอกาสร่วมแจกทานโดยเฉพาะท่านพระอาจารย์น้ำเนี่ย เป็นคนบอกให้อาตมาได้แจก ข้าวสารให้กับญาติโยมด้วย คือมีความรู้สึกว่าไปถึงอุบลโยมแต่เหมือนอยู่วัดตัวเอง ทั้งที่ไปเป็นครั้งแรกนะ ไม่เคยไปก่อนหน้านี้ แต่เมื่อไปถึงตรงนั้นไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง กลับมีความรู้สึกว่าเหมือนเรายืนแจกข้าวสารในวัดเราเอง คือแจกแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขไม่ต้องเสียดาย แล้วไม่ได้แจกข้าวสารเดียวนะ โยมนโมเตรียมปัจจัยไว้เห็นว่าเตรียมปัจจัยไว้ประมาณแสนหนึ่ง เป็นแบงค์ยี่สิบที่แลกไว้แลกไว้ทำไม คือให้ทาน ไม่ได้ให้ข้าวเดียวนะให้ทรัพย์ด้วย ให้เงินเป็นทานด้วย นะท่านอาจารย์น้ำมาแบงค์ยี่สิบให้อาตมาสองปึก เพื่อแจก แจกให้กับญาติโยมที่มารับข้าวสาร บอกคนละหกสิบบ้างแปดสิบบ้างร้อยบ้างแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนเลย แต่ด้วยความเป็นเราเนาะ นะ เราก็จะให้เท่ากันในส่วนที่เราแจกเนี่ยเราก็จะให้เท่ากันเฉลี่ยให้เท่ากัน ยกเว้นแต่ถ้ามีคนสุดท้ายไม่ถึงก็แล้วแต่วาสนา ถึงบอกว่าได้มีโอกาสแจกทานด้วยแจกทรัพย์ด้วย แต่เป็นทรัพย์ของคนอื่นนะแต่เป็นเครื่องปลื้มใจของเรา ที่เราได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วม คือไม่ว่าบุญใดที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่โรงทานนะถามว่าโรงทานมีส่วนร่วมตรงไหน มีส่วนร่วมตรงที่อาจารย์บุญชูท่านเอาอาหารมาร่วม แล้วเอาข้าวมาร่วมข้าวนั้นก็มาจากที่เราซื้อถวายท่านด้วย จะเป็นกระสอบที่เราซื้อหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราได้ถวายและท่านแจ้งความประสงค์ไว้ว่าขอ นะนำข้าวไปเพื่อไปหุงเลี้ยงคนในงานหล่อพระด้วย ถึงบอกว่ามันก็กลายเป็นเครื่องปลื้มใจ อาตมาจึงไม่ยอมปลื้มใจคนเดียวเช้านี้จึงนำเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย มากล่าวขานให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง คนที่ฟังผ่านร้อยหนึ่งวิทยุร้อยหนึ่งอาจจะได้ฟังไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าคนที่ฟังผ่านวิทยุของจังหวัดสุโขทัยเนี่ย น่าจะเพิ่งได้ฟัง นะ ก็ถือว่าเป็นการยังใจของโยมให้เบิกบานในกุศลทานด้วยกัน นี่คือสิ่งที่พวกเราได้ทำร่วมกันตลอดระยะเวลาสิบวันที่อาตมาออกจากวัดไป ใช้เวลาเดินทางไม่น้อยกว่า สี่พัน กิโลโยม ในช่วงเวลาสิบวันเนี่ย สี่พัน ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กิโล ก็ถือว่าเราทำอย่างเต็มกำลัง เป็นการเดินทางที่ยาวไกลที่สุดแล้วก็ยาวนานที่สุด เท่าที่อาตมาเกิดมาเป็นคนนี่แหละโยม เป็นการเดินทางต่อเนื่องในเส้นทางที่ยาวไกลที่สุดจากสวรรคโลกไปสตูลจากสตูลย้อนกลับมาทางอีสานจากอีสานย้อนกลับมาสวรรคโลกเนี่ย นะดูในแมปแผนที่ประเทศไทยเส้นทางการเดินทาง โอ้โหเป็นการเดินทางที่ทรหดมาก ขนาดโยมที่ไปด้วยโยมสมเกียรติช้างลบอดีตนักบวชโยมก๊อฟเนี่ย บอกพระอาจารย์ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะเดินทางกันได้แทบจะ ครึ่งค่อนประเทศเลย <laughs> บอกครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่เดินทางได้ยาวไกลขนาดนี้แล้วไม่น่าเชื่อพวกเราจะมากันได้ขนาดนี้ท่านว่าอย่างนั้น นะทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันโยม เอาละยังไงก็ อนุโมทนา กับญาติโยมทั้งหลายด้วยแล้วกัน ที่ได้มีส่วนร่วมด้วยกัน นะวันนี้ถือว่ามาพบกัน มาอธิบายมาเล่าให้ฟังว่าสิบวันที่หายไป นะแต่ถ้านับไม่นับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ถึงแล้วเพราะว่าเราหยุดเสาร์อาทิตย์ในเวลาบรรยายธรรมผ่านจังหวัด นะก็แค่จันทร์ถึงศุกร์นะ ที่หายไปไปทำอะไร อย่างไรตรงไหน นะก็ถือว่าได้ชี้แจงแถลงไขให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง หวังว่าโยมที่ได้ยินได้ฟังเสียงนี้แล้วจงเบิกบานใจนะจงอนุโมทนาเอา นะบุญใดกุศลใดที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการกระทำ ที่ผ่านมาก็ขอให้ญาติโยมทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นบุญกุศลนี้จงมีส่วนแห่งบุญนั้นเท่าเทียมกัน นะหรืออาจจะมากกว่าก็ได้แล้วแต่ใจของใครจะเบิกบานได้มากกว่ากัน ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่มีส่วนร่วม นะแต่เสียดายอย่างหนึ่งว่าอาตมากลับมาไม่ทันแจกทานที่โรงพยาบาลเพราะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย ที่วัดมีเปิดโรงทานที่โรงพยาบาลให้กับผู้ผ่าตัดตา แต่ว่าเรากลับมาไม่ทันแต่ญาติโยมทั้งหลายก็ยังช่วยทำงานขับเคลื่อนงานให้ไม่เสียงาน นะขอบคุณทุกน้ำใจทุกมิตรไมตรีที่มีให้แก่กันและกันและก็ทุกการบริจาค นะเพื่ออย่างกุศลให้เกิดขึ้นวันนี้เวลาหมดแล้วท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร